เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ มิสเตอร์ North อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมเดิมเช่นเคยนะฮะ อยู่เกมที่มีชื่อว่าซิม ซิม ซิมนั่นแหละครับซิม อืม อืม อันนี้ต้องการตะปูสามอัน อันนี้ไม้เสร็จแล้วเนาะ ไม้เสร็จแล้ว โอเค วันนี้ก็ เหลือประชาชนเหมือนเดิม อืม แป๊บ มันก็แป๊บ อันนี้ก็ยิ่งแป๊บ อันนี้ขาดแคลนต้นไม้ใช่ไหมครับเนี่ย อืม อืม ตังไม่พอ ก็ หายไปสองวันประมาณนั้นนะฮะ อะไร ประชากรมีอยู่สองพันกว่าคน เราไปดู กันว่าวันนี้เขาขายอะไรบ้าง วันนี้ก็อยู่กับรายการมิสเตอร์น็อต กับเสียงพัดลมอันน่ารำคาญอีกเช่นเคย ขี่กลับไปบ้าน อันนี้สร้างบ้านได้แล้วเหรอ สร้างไปเลย อันนี้ก็อย่างเงียบ อันนี้เอาอันนี้ใส่เข้าไป รู้รู้ ไม้ อันนี้เอาเหล็กไป อืม อันนี้เอาไม้ อืมนี่ อืม กล้องวงจรปิด เดี๋ยวจะสร้างเมืองไว้แถวๆนี้ ทำถนนตัด อืมอืม เสียงแมวอะไรเยอะ อืม วางไปเลย ตรงนี้แหละสองที่ เสร็จเร็วเร็ว ไม้ไม้ เร็ว ไม้เมื่อไรจะเสร็จนะ อืม โอเค เสร็จหมดแล้วก็อัพเลย ตอนนี้ขาดอันนี้สองอัน อันนั้นเดี๋ยวค่อยไปซื้อก็ได้ ตอนนี้ห่วงเมือง ห่วงเมืองก่อน นี่ เนี่ย โอเค ใกล้เสร็จแล้ว ไม้ ไม้ อืม อืม อะไรเนี่ย เดี๋ยวกัน เป็นการบ้านเนี่ย อืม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 ตรงนี้ตรงนี้ ทำถนนตัดมาตรงนี้ตรงนี้ อืมก็ เพิ่งหายไข้นะฮะเมื่อวานนี้ อืม ก็ ยังยังไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่นะ ช่วงนี้ อืมตรงนี้ เดี๋ยวเอาต้นไม้ออกมาเลย อืม แป๊บ อ่ะเดี๋ยว ทำให้เลยก็แล้วกัน โอ้โห อันใหม่นี้เท่าไหร่เนี่ย ตังก็ยังไม่พออยู่ดีอ่ะ นับก่อน เราไม่พออยู่ละตังมีเท่าไหร่ สี่พัน เราจะเราเป็น สี่พัน หามาจากไหนเนี่ย โอเค
Bossy Whips.
ต้องการอีก แป๊บนะ
Look.
อืม อืม อย่างเงี้ยแหละ แป๊บนึง อืม ว่าง ไปว่างว่าง ว่างจะต้องมีงานทำ อืม ไม้ อืม ไม้สองอัน อือหือ ครับ อืม ดูน้ำก่อน อืม อืม นี่ อืม นี่ ซุปเปอร์มาร์เก็ตอะรู้อยู่ อืม
Tinisa. Hamuki.
อืม อืม
Yahoo. Tinisa.
อืม โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าเมืองเราต้องการอะไรหลายอย่างเลย แต่ว่าตังค์ยังไม่พอ โอ้ โอ้เมืองเรามันได้ถึงขนาดนี้เลย ตั้งทุนอีก อืม จะไปรถกระหน่ำซัมเมอร์เซล เอ้า อุ้ยอะไรวะเนี่ยอืม เอ้ยอย่ากดนะ ตรงนี้ ไป กลับมา เออกลับมาโอเค บอกตามตรงเลยนะฮะเกมนี้ผมเล่นไม่เป็นเลย โอเค เมือง โอเคผมคิดว่าตอนนี้เราน่าจะสร้างได้แล้วมั้ง ค้าง โอเคสร้างเลย level up อืม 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 ตังค์ไม่พอ เอาเลิกเลิกไปก่อน อือหือ เงินลดวูบเลย อืม อืม อือหือโคตรสวยเลย ทำยังไม่พอ เออเออเออรู้อยู่รู้อยู่ อืม โอเคแล้วก็ได้ชิ้นส่วนมาอีกอันหนึ่งแล้วฮ่าฮ่าฮ่า โอเค ต่อไปอันไหนอีก อันนี้ โอ้ย ตะปูต้องการตะปูเยอะมากเลย ต่อไปก็ อืม ตรงนี้ เห็นตังตัวเองแล้วน่าอนาถ เออ โอเคตอนนี้เราต้องเอา เอาอีกแล้วเหรอ สร้างบ้านอีกแล้วเหรอ เออสร้างบ้านกันแล้ว โอ้โหอยู่ที่สี่เปอร์เซ็นต์ โอเค โอเคนะฮะวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะฮะอาจจะไม่ค่อยมีเสียง เพราะผม นะฮะช่วงนี้ โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ก็เกม SimCity ก็ต้อง เกมฝากเกมนี้ไว้ด้วยนะฮะก็เกมนี้ก็มันมากเลย ถ้า ทำผิดพลาดอะไรต้องขออภัยนะฮะ ผมเคยเล่นไง เนาะ โอเคครับมันจะเสียเวลา เยอะเกินไปนะโอเค วันนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ครับ